สวัสดีครับ สวัสดีนาๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เรียกว่าแนะนำวิธีการมัด งานชุดงาน ไร้สายนะครับใช่ว่าไร้สารในชุดสายหน้านะครับผม ก็นาๆหลายท่านถามว่า ถ้าไม่ใส่ลูกหมุนเนี่ยไม่ใส่ลูกหมุนเนี่ยลูกหมุนตัวเล็กเนี่ยเบอร์8เนี่ยบางทีมันก็จะระเบิดได้นะครับ เวลาเราไปล้างไปงัดปลาตัวโหดๆนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ลูกหมุนแล้วเราจะมัดยังไง อยากมัด2ขอนะครับผม ก็ สมมุติว่านี่คือสายเมนเรานะฮะไม่รู้เห็นไหมนะ หรือใช้สีแดงดี สีแดงก็ไม่น่าเห็น อันนี้แหละใสๆนะครับผม ก็ เริ่มเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ หรือถ้านาๆไม่มีก็ เนี่ยง่ายๆเลย ใช้ก้านคาร์บอนก็ได้ก้านหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยผมจะใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ งานไร้สารนะครับผม นี่คือสายเมนของเรานะผม พับครึ่งครับ เอาตามที่เราต้องการเลย ลากมายาวให้มันพอดีตูดคันนะครับ แล้วก็หรือเลยตูดคันหรือสั้นกว่าตูดคันก็แล้วแต่นาๆนะครับผม ทำเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม ห่วงเลข8ครับไม่ง่ายครับ จับมาบิดหนึ่งรอบครับ บิด ปึ๊บ บิดงี้นะครับ ได้เป็นห่วงนะครับ พอได้เป็นห่วงเงี้ยปุ๊บ บิดอีกหนึ่งรอบครับ บิดปุ๊บ แล้วตัวเนี้ยสอดเข้าไปในรูครับ เนี่ยนะครับช้าๆอีกรอบนะครับ เป็นห่วงเงี้ยครับปุ๊บ หมุนมางี้ครับ มันจะทับกันแล้วก็บิดครับ บิดเป็นห่วงปุ๊บ แล้วก็ตัวเนี้ยสอดเข้าไปครับ นี่สอดเข้าไป มันจะได้ลักษณะคล้ายๆเลข8ครับผม นี่ครับ คล้ายเลข8อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยใช้ตัวนี้ครับ แกะรูนะครับ ตัวนี้สอดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ ก็ค่อยๆไล่ครับแล้วกดไว้นิดนึงครับ แล้วดึงครับ ดึงครับผม ดึงให้แน่นเลยครับ เสร็จแล้วก็ถอนออกครับผม ปั๊บ เหลือแต่ปมตัวยาวนะครับผม แล้วก็ดึงครับ แค่นี้ครับ นาน่าก็จะได้ห่วงแล้วเห็นไหมครับ ได้ห่วงแล้วตัวเนี้ย ที่เหลือนาน่าก็จะเอาไปมัด สายมัดตะขอตัวเบ็ดก็ว่ากันไปเลยครับ เก็บงานครับ ตัดไปครับ เนี่ย ตัดสั้นกว่านี้ก็ได้นะ ผมตัดแค่นี้พอ แค่นี้ครับ นาน่าก็จะได้ชุด ไม่ต้องใช้ลูกหมุนละ ทีนี้ก็จะเบาไร้สารทั้งสายเลย ไปจนถึงตัว stopper ตัวทุ่นก็ว่านไป นะครับผม นี่ครับ โอเคผม เดี๋ยวผมจะมัดให้ดูอีก รูปแบบหนึ่ง กรณีที่แบบเราใช้สายเส้นเล็กนะครับผม แล้วเราเอาไปตกเกือบลังตกแนวปลากินอย่าให้มันแข็งแรงหน่อย ทำเป็น2ชั้นครับ ปกติเราจะดึงแค่รอบเดียวนะครับ ทีนี้ เราทบอีกชั้นหนึ่งครับปุ๊บ เนี่ยตรงนี้จะกลายเป็น4เส้นละ ข้างบน2ข้างล่าง2นะครับ พับครึ่งไปครับ พับครึ่งไป แล้วก็ทำแบบขั้นตอนเดิมนะครับ ม้วนครับผมปุ๊บเป็นห่วงครับ แล้วบิดครับ แล้วก็เอา2อันเนี้ยสอดเข้าไปในรูนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับจะได้เป็นห่วงเลข8อย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้ผมใช้ตัวนี้ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนใหม่ผมจะใช้เป็น สมมติถ้าน้ำไม่มีก้านคาร์บอนก็ขาทุ่นเหรอครับไม่มีก้านคาร์บอนหรือขาทุ่นก็เป็นไม้จิ้มฟันครับผม2อันผมใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับปึ๊บ โอเคครับผมแล้วก็รูดครับทีนี้รูด รูดเหมือนเดิมครับโอเคไล่รูดมัน ดึงให้แน่นครับ มันจะได้เล็กๆครับผม พยายามรูดไปครับรูดรูดรูดไปปุ๊บอันนี้ผมจะทำห่วงใหญ่หน่อยนะ รูดปุ๊บถอนออกมาครับผม เดือนสุดท้ายไว้เสียบแล้วก็ดึงครับ เท่านี้ คราวนี้จะได้เป็นห่วง2ชั้นครับผมเนี่ยมันจะเป็น2อันเลยทีนี้2อันนาน่าก็มัดใส่เลยคราวนี้แน่นปึกแน่นอนครับผม จะไปลังกระชากปลาตัว2โลอะไรเกี่ยวดงเกี่ยวดักก็วันไปครับ เก็บงานครับผมเรียบร้อยครับผม โดยส่วนตัวถ้าปลาตัวใหญ่จัดก็จะใช้2รอบนะครับผมแต่ถ้า โดยปกติทั่วไปปลาไซโลก็รอบเดียวพอๆครับผมสาย 3.5 3.0 เอาอยู่ครับผม ตรงนี้จะไม่ขาดครับผมตั้งแต่ผมตกมานะ จะไปขาดส่วนอื่น แข็งแรงกว่าลูกหมุนแน่นอนครับลูกหมุนบางทีไม่รู้มันเป็นไงนะ เห็นระเบิดมาเยอะละ โอเคผมฝากไว้ที่นี่ครับ